รีวิว iPhone SE2 ในปลายปี 2024 นี้นั่นเองนะผมซึ่งเครื่องนี้นะผมนะผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยที่ผมซื้อมานั่นเองนะครับใน rate ราคานี้นะผมบอกเลยว่าได้ชิปเนี่ยที่แรงมากๆเลยนะผมนะสามารถเล่นเกมอะไรได้แบบสบายๆนะผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเครื่องร้อนเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการกระตุกบ้างนะผมนะก็เป็นเรื่องปกตินั่นเองนะครับสำหรับเครื่องนี้เพราะว่าเครื่องมันเล็กแค่นี้เองนะครับก็ควบคุมความร้อนได้อาจจะไม่ได้ดีมากนะผมแล้วก็ในเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้นะผมนะก็อาจจะไม่ได้อึดขนาดนั้นนะผมนะนี่ถ้าเกิดดูตามนี้นะผมมันไม่ได้อึดขนาดนั้นนะเนาะนี่เห็นไหมนี่10วันย้อนหลังนะครับแล้วก็เบต้าแบตเครื่องนี้นะผมนะอันนี้คือผมเปลี่ยนแบตไม่ได้ย้ายขั้วนะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะแล้วก็ในเรื่องกล้องเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับสวยแบบโอ้โหคือเรียกได้ว่าสวยจริงๆนะครับนี่อันนี้คือกล้องหน้านะครับเห็นปะนี่ย้อนแสงด้วยนะ คือเอาเรื่องเหมือนกันนะผมนะ คือสวยจริงนะครับงานวิดีโอก็เทพมากๆเลยนะผมตัวนี้ถ่ายได้ 4K แบบ 60 frame rate กันเลยทีเดียวนะผมแต่ว่ากล้องหน้าเนี่ยได้แค่ Full HD 30 เนาะก็ตามขนาดกล้องหน้านะมันแค่ 7 ล้านเองนะครับกล้องหน้าส่วนกล้องหลังเนี่ย 12 ล้านกันเลยทีเดียวนะครับผมf-stop อยู่ที่ 1.8 นั่นเองนะครับส่วนอื่นๆนะผมโซเชียลมีเดียเนี่ยอย่าง TikTok นะครับก็บอกเลยว่าลื่นมากๆเลยนะครับยังแบบถือว่าโอเคเลยนะครับทั้งการดูคลิปหรือว่าการปัดๆเนี่ยเห็นไหมยังถือว่าโอเคนะในปีนี้อาจจะมีกระตุกบ้างเล็กน้อยนะผมแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ เห็นไหมนี่คือกล้อง TikTok นะครับโอ้โหเนียนมากๆเลยเห็นนะ ประมาณนี้นะครับคือโดยรวมแล้วเนี่ยผมว่า iPhone SE2 เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีงบประมาณสักประมาณ 4,000 บาทเนี่ยผมว่าก็ยังคุ้มอยู่นะถ้าเกิดว่าหาได้ในเรทราคานี้เนาะแต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะแพงกว่านี้นิดหน่อยนะเพราะว่าแบบเรื่องของสภาพหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับประมาณนี้